ครั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเมืองอลวี ตามพระอัธยาศัยแล้ว ได้เสด็จจาริกไปทางกรุงโกสัมพี เสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงโกสัมพี ทราบว่าพระองค์ประทับอยู่ณภัทริการาม เขตกรุงโกสัมพีนั้น ภิกษุทั้งหลายได้กล่าวกับท่านราหุลดังนี้ว่า ท่านพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ว่า ภิกษุไม่พึงนอนร่วมกันกับอนุปสัมบัน ท่านราหุล ท่านจงหาที่นอน คืนนั้นท่านราหุลหาที่นอนไม่ได้ จึงเป็นนอนในวัจกุดี ครั้นเวลาใกล้รุ่ง พระผู้มีพระภาคทรงตื่นบรรทมเสด็จไปวัจกุดี ครั้นถึงแล้วจึงทรงพระกาสะ แม้ท่านราหุลก็กระแอมรับ ใครอยู่ในที่นี่ ข้าพระพุทธเจ้าราหุลพระพุทธเจ้าข้า ราหุลเธอมานอนที่นี่ทำไม ทีนั้นท่านราหุลจึงกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันได้ 2-3 คืน แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันเกิน 2-3 คืน ต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องสามเณรราหุลจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าอันหนึ่งใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอันหนึ่งใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าอนุปสัมบันคือยกเว้นภิกษุ นอกนั้นชื่อว่าอนุปสัมบัน คำว่าเกิน 2-3 คืน คือมากกว่า 2-3 คืน คำว่าร่วมกัน คือด้วยกัน ที่ชื่อว่าที่นอนได้แก่ ที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมด มีเครื่องบังทั้งหมด หรือมีเครื่องมุงส่วนมาก มีเครื่องบังส่วนมาก คำว่านอน ความว่า เมื่อดวงอาทิตย์อัสดงในวันที่สี่ เมื่ออนุปสัมบันนอน ภิกษุก็นอน ต้องอาบัติปาจิตตี เมื่อภิกษุนอน อนุปสัมบันก็นอน ต้องอาบัติปาจิตตี หรือทั้งภิกษุและอนุปสัมบันนอน ต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุลุกขึ้นแล้วกลับไปนอนอีก ต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันนอนร่วมกันเกิน 2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติปาจิตตี อนุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจนอนร่วมกันเกิน 2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติปาจิตตี อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันนอนร่วมกันเกิน 2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติปาจิตตี ติกะทุกกฎ ที่นอนมีเครื่องมุงครึ่งเดียวมีเครื่องบังครึ่งเดียวต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจนอนร่วมกันเกิน 2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันนอนร่วมกันเกิน 2 ถึง 3 คืนไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุนอนพัก 2 ถึง 3 คืน 2. ภิกษุพักต่ำกว่า 2 ถึง 3 คืน 3. ภิกษุพัก2 คืนพอคืนที่3ออกไปก่อนอรุณขึ้นแล้วกลับเข้ามา 4. ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องบังทั้งหมด 5. ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องบังทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องมุงทั้งหมด 6. ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนไม่มีเครื่องมุงส่วนมากไม่มีเครื่องบังส่วนมาก 7. ภิกษุนั่งในเมื่ออนุปสัมบันนอน 8. ภิกษุนอนอนุปสัมบันนั่ง 9. ภิกษุนั่งและอนุปสัมบันก็นั่ง 10. ภิกษุวิกลจริต 11. ภิกษุต้นบัญญัติ สหเสยยสิกขาบทที่5จบ 1. มุสาวาทวรรค 6. ทุติยสหเสยสิกขาบท ว่าด้วยการนอนร่วมกันข้อที่สอง เรื่องพระอนุรุทธะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นท่านพระอนุรุทธะเดินทางไปกรุงสาวัตถีแคว้นโกศล ถึงหมู่บ้านตำบลหนึ่งในเวลาเย็น สมัยนั้นมีหญิงคนหนึ่งจัดสร้างเรือนพักแรมไว้ในหมู่บ้านนั้น ครั้งนั้นท่านพระอนุรุทธะเข้าไปหาหญิงนั้นถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับหญิงนั้นดังนี้ว่า น้องหญิงถ้าเธอไม่ลำบากใจ อาตมาขอพักในเรือนพักแรมสักหนึ่งคืน นางกล่าวว่านิมนต์ท่านพักเถิดเจ้าข้า ฝ่ายพวกคนเดินทางเหล่าอื่นก็ได้เข้าไปหาหญิงนั้นถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับหญิงนั้นดังนี้ว่า คุณนายขอรับ หากคุณนายไม่ลำบากใจ พวกเราขอพักในเรือนพักแรมสักหนึ่งคืน นางกล่าวว่า หากพระคุณเจ้าผู้เข้ามาก่อนอนุญาต ก็เชิญพวกท่านพักแรมได้ พวกคนเดินทางจึงเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านขอรับ ถ้าท่านไม่ลำบากใจ พวกกระผมขอพักในเรือนพักแรมสักหนึ่งคืน ท่านพระอนุรุทธะกล่าวว่า เชิญท่านทั้งหลายพักเถิด ครั้งนั้นแล หญิงนั้นมีจิตรักใคร่ในท่านพระอนุรุทธะตั้งแต่แรกเห็น ดังนั้นนางจึงเข้าไปหาพระเถระถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับท่านว่า พระคุณเจ้าอยู่ปะปนกับคนพวกนี้ไม่สะดวก ทางที่ดี ดิฉันควรจัดเตียงข้างในห้องถวายพระคุณเจ้า ท่านพระอนุรุทธะรับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ครั้นแล้วนางจึงจัดเตียงข้างในห้องถวายด้วยตนเอง แล้วแต่งตัว ประพรมเครื่องหอม เข้าไปหาพระเถระถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับท่านพระอนุรุทธะนั้นดังนี้ว่า พระคุณเจ้า พระคุณเจ้ารูปงาม น่าดู น่าชม ส่วนดิฉันก็รูปงาม น่าดู น่าชม ทางที่ดี ดิฉันควรเป็นภรรยาของพระคุณเจ้า เมื่อนางกล่าวอย่างนี้ ท่านพระอนุรุทธะได้นิ่งเสีย แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม หญิงนั้นก็กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะนั้นดังนี้ว่า พระคุณเจ้า พระคุณเจ้ารูปงาม น่าดู น่าชม ส่วนดิฉันก็รูปงาม น่าดู น่าชม ทางที่ดี ขอให้พระคุณเจ้ารับตัวดิฉันและสมบัติทั้งปวงเถิด แม้ครั้งที่สาม ท่านพระอนุรุทธะก็ได้นิ่งเสีย ลำดับนั้นนางจึงเปลื้องผ้าออก เดินบ้าง ยืนบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง ต่อหน้าพระเถระ ทีนั้นพระเถระสำรวมอินทรีย์ไม่แลดู ไม่พูดกับนาง หญิงนั้นคิดว่า น่าอัศจรรย์ไม่เคยมี คนส่วนมากส่งทรัพย์มาให้เรา 100 กหาปณะบ้าง 1,000 กหาปณะบ้าง แต่พระสมณะรูปนี้เราอ้อนวอน ก็ยังไม่ปรารถนาที่จะรับตัวเราและสมบัติทั้งปวง จึงนุ่งผ้าแล้วน้อมศีรษะลงแทบเท้าท่านพระอนุรุทธะขอขมาว่า พระคุณเจ้า ดิฉันได้กระทำความผิด เพราะความโง่เขลาเบาปัญญาที่ได้กระทำอย่างนี้ ขอพระคุณเจ้าจงให้อภัยโทษแก่ดิฉันเพื่อสำรวมต่อไป พระเถระกล่าวว่า น้องหญิง เอาเถิด การที่เธอได้ทำความผิดไป เพราะความโง่เขลาเบาปัญญา ที่ได้กระทำอย่างนี้ เพราะเหตุที่เห็นความผิดเป็นความผิด แล้วแก้ไขให้ถูกต้อง ข้อนั้นอาตมายอมรับ เพราะการที่บุคคลเห็นความผิดเป็นความผิด แล้วแก้ไขให้ถูกต้องและสำรวมต่อไป นี้เป็นความเจริญในวินัยของพระอริยะ ครั้นราตรีนั้นผ่านพ้นไป หญิงนั้นได้เอาของเคี้ยวของฉันอย่างดีประเคนท่านพระอนุรุทธะด้วยตนเอง กระทั่งท่านพระอนุรุทธะฉันเสร็จ ละมือจากบาตร จึงอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ท่านพระอนุรุทธะได้ชี้แจงให้หญิงนั้นผู้นั่งอยู่ณที่สมควรเห็นชัด ชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถา ลำดับนั้น หญิงนั้นซึ่งท่านพระอนุรุทธะได้ชี้แจงให้เห็นชัด ชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว ได้กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะว่า พระคุณเจ้า ภาษิตของท่านชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระคุณเจ้า ภาษิตของท่านชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระคุณเจ้าประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักเห็นรูป พระคุณเจ้า ดิฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระคุณเจ้าจงทรงจำดิฉันว่า เป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต จากนั้นพระเถระเดินทางไปกรุงสาวัตถี แล้วแจ้งเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบ บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิประณามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอนุรุทธะจึงนอนร่วมกับมาตุคามเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านพระอนุรุทธะโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอนุรุทธะว่า อนุรุทธะ ทราบว่าเธอนอนร่วมกับมาตุคามจริงหรือ ท่านพระอนุรุทธะทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า อนุรุทธะ ไฉนเธอจึงนอนร่วมกับมาตุคามเล่า อนุรุทธะ การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดนอนร่วมกันกับมาตุคาม ต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องพระอนุรุทธะจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่ หญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ ไม่ใช่นางเปรต ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย หญิงมนุษย์นั้นโดยที่สุดกระทั่งเด็กหญิงซึ่งเกิดในวันนั้น หญิงโตกว่านี้ไม่ต้องกล่าวถึง คำว่าร่วมกัน คือด้วยกัน ที่ชื่อว่าที่นอนได้แก่ ที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมด มีเครื่องบังทั้งหมด หรือมีเครื่องมุงส่วนมาก มีเครื่องบังส่วนมาก คำว่านอน ความว่า เมื่อดวงอาทิตย์อัสดง เมื่อมาตุคามนอน ภิกษุก็นอน ต้องอาบัติปาจิตตี เมื่อภิกษุนอน มาตุคามก็นอน ต้องอาบัติปาจิตตี หรือทั้งภิกษุและมาตุคามนอน ต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุลุกขึ้นแล้วกลับไปนอนอีก ต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี มาตุคามภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคาม นอนร่วมกัน ต้องอาบัติปาจิตตี มาตุคามภิกษุไม่แน่ใจนอนร่วมกัน ต้องอาบัติปาจิตตี มาตุคามภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคาม นอนร่วมกัน ต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ ที่นอนมีเครื่องมุงครึ่งเดียว มีเครื่องบังครึ่งเดียว ภิกษุนอนร่วมกัน ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุนอนร่วมกันกับนางยักษ์ นางเปรต บัณเฑาะ หรือสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคาม ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคาม ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1. ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมด แต่ไม่มีเครื่องบังทั้งหมด 2. ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องบังทั้งหมด แต่ไม่มีเครื่องมุงทั้งหมด 3. ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนไม่มีเครื่องมุงส่วนมาก ไม่มีเครื่องบังส่วนมาก 4. ภิกษุนั่งในเมื่อมาตุคามนอน 5. ภิกษุนอน มาตุคามนั่ง 6. ภิกษุนั่งและมาตุคามก็นั่ง 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุต้นบัญญัติ ทุติยสหเสยสิกขาบทที่ 6 จบ 1. มุสาวาทวรรค 7. ธรรมเทศนาสิกขาบท ว่าด้วยการแสดงธรรม เรื่องพระอุทายี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นท่านพระอุทายีเป็นพระประจำตระกูลในกรุงสาวัตถี เข้าไปหาตระกูลหลายตระกูล เช้าวันหนึ่ง ท่านครองอันตรวาสก ถือบาตรจีวรเข้าไปยังตระกูลหนึ่ง สมัยนั้น หญิงแม่เรือนนั่งอยู่ที่ประตูเรือน ลูกสะใภ้นั่งอยู่ที่ประตูห้องนอน ท่านพระอุทายีเข้าไปหาหญิงแม่เรือนนั้นถึงตัว ครั้นถึงแล้วได้แสดงธรรมใกล้หูนาง ขณะนั้นลูกสะใภ้เกิดความคิดขึ้นมาว่า สมณะรูปนี้เป็นชายชู้ของแม่ผัว หรือพูดเกี้ยวแม่ผัว ครั้นท่านพระอุทายีแสดงธรรมใกล้หูหญิงแม่เรือนแล้ว จึงเข้าไปหาหญิงสะใภ้ถึงตัว ครั้นถึงแล้วจึงแสดงธรรมใกล้หูนาง ขณะนั้นหญิงแม่เรือนเกิดความคิดขึ้นมาว่า สมณะรูปนี้เป็นชายชู้ของลูกสะใภ้หรือพูดเกี้ยวลูกสะใภ้ ครั้นท่านพระอุทายีแสดงธรรมใกล้หูลูกสะใภ้แล้วก็จากไป ทีนั้นหญิงแม่เรือนได้กล่าวกับลูกสะใภ้ว่า นี่แน่นางตัวดี สมณะรูปนั้นกล่าวอะไรกับแก หญิงสะใภ้ตอบว่า ท่านแสดงธรรมเจ้าค่ะ แล้วคุณแม่ล่ะ พระคุณเจ้าพูดอะไร หญิงแม่เรือนตอบว่า ท่านก็แสดงธรรมแก่แม่เหมือนกัน หญิงแม่เรือนกับลูกสะใภ้นั้นจึงตำหนิประณามโพลธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าอุทายีจึงแสดงธรรมใกล้หูมาตุคามเล่า พระธรรมกถึกควรแสดงธรรมเสียงชัดเจนเปิดเผยมิใช่หรือ พวกภิกษุได้ยินหญิงทั้งสองตำหนิประณามโพลธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อยจึงตำหนิประณามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีจึงแสดงธรรมแก่มาตุคามเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านพระอุทายีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่า อุทายี ทราบว่าเธอแสดงธรรมแก่มาตุคามจริงหรือ ท่านพระอุทายีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงแสดงธรรมแก่มาตุคามเล่า การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคาม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องพระอุทายีจบ เรื่องอุบาสิกา สมัยนั้นผู้อุบาสิกาพบภิกษุแล้วนิมนต์ว่า พระคุณเจ้าขอนิมนต์พระคุณเจ้าแสดงธรรมเถิด ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า น้องหญิง การแสดงธรรมแก่มาตุคามไม่เหมาะ ผู้อุบาสิกากล่าวว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายโปรดแสดงธรรมสัก 5 ถึง 6 คำก็ได้ แม้เพียงเท่านี้พวกดิฉันอาจเข้าใจธรรมได้ พวกภิกษุก็ยังปฏิเสธว่า น้องหญิง การแสดงธรรมแก่มาตุคามไม่เหมาะ พากันยำเกรงอยู่จึงไม่ยอมแสดงธรรม พวกอุบาสิกาจึงพากันตำหนิประณามโพลธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าทั้งหลาย พวกเราอาราธนาอยู่ ยังไม่ยอมแสดงธรรม พวกภิกษุได้ยินอุบาสิกาตำหนิประณามโพลธนา จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้ 5 ถึง 6 คำ แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5 ถึง 6 คำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องอุบาสิกาจบ เรื่องพระฉัพพัคคีย์ สมัยนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทราบว่า พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้ 5 ถึง 6 คำ จึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆ แล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5 ถึง 6 คำ พวกภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประณามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีย์จึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆ แล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5 ถึง 6 คำเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆ แล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอให้บุรุษไม่รู้เดียงสา นั่งใกล้ๆ แล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5 ถึง 6 คำ จริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆ แล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5 ถึง 6 คำเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5 ถึง 6 คำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่า อนึ่ง ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อนึ่ง ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามาตุคาม ได้แก่ หญิงมนุษย์ ไม่ใช่นางยักษ์ ไม่ใช่นางเปรต ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย แต่เป็นหญิงที่รู้เดียงสา สามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิตและคำทุพภาษิต คำหยาบและคำสุภาพ ที่ชื่อว่าเกิน 5 ถึง 6 คำ ได้แก่ เกินกว่า 5 ถึง 6 คำ ที่ชื่อว่าธรรม ได้แก่ พุทธภาษิต สาวกภาษิต ฤๅษีภาษิต เทวดาภาษิต ที่ประกอบด้วยอรรถ ที่ประกอบด้วยธรรม คำว่าแสดง คือแสดงเป็นบท ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆ บท แสดงเป็นอักษร ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆ อักษร คำว่าเว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ คือยกเว้นไว้แต่มีบุรุษผู้รู้ความอยู่ด้วย บุรุษที่ชื่อว่าเป็นผู้รู้เดียงสา คือสามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิต ทุพภาษิต คำหยาบ และคำสุภาพ บทภาชนีย์ ติกะปาจิตตีย์ มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคาม แสดงธรรมเกิน 5 ถึง 6 คำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ มาตุคาม ภิกษุไม่แน่ใจ แสดงธรรมเกิน 5 ถึง 6 คำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคาม แสดงธรรมเกิน 5 ถึง 6 คำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ ติกะทุกกฏ ภิกษุแสดงธรรมแก่นางยักษ์ นางเปรต บัณเฑาะ หรือสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ซึ่งแปลงร่างเป็นหญิงมากกว่า 5 ถึง 6 คำ ต้องอาบัติทุกกฏ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่ามาตุคาม ต้องอาบัติทุกกฏ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฏ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคาม ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ หนึ่ง ภิกษุที่แสดงธรรมโดยมีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ด้วย 2. ภิกษุแสดงธรรมเพียงห้าถึงหกคำ 3. ภิกษุแสดงธรรมต่ำกว่าห้าถึงหกคำ 4. ภิกษุลุกขึ้นแล้วมานั่งแสดงธรรมต่อไปอีก 5. ภิกษุแสดงธรรมในที่ที่มาตุคามลุกขึ้นแล้วนั่งลงอีก 6. ภิกษุแสดงธรรมแก่มาตุคามอื่นต่อ 7. ภิกษุถูกถามปัญหาแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามผู้ถาม 8. ภิกษุแสดงธรรมเพื่อคนอื่น แต่มีมาตุคามฟังอยู่ด้วย 9. ภิกษุวิกลจริต 10. ภิกษุต้นบัญญัติ ธรรมเทศนาสิกขาบทที่ 7 จบ